สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง พาพ่อแม่พี่น้องมาเลาะบ้านสวนอีแล้วค่ะ อากาศดีดีค่ะมื้อนี้อากาศท้องฟ้าแจ่มใสค่ะ มีเมฆค่ะแต่ว่าท้องฟ้าแจ่มใสหลายๆ อากาศดีหลายๆค่ะ มาชมธรรมชาติบ้านสวนนำกันค่ะ ปีนี้ฝนหลายพ่อแม่พี่น้อง ก็เลยแทบไม่ค่อยได้มาเลยค่ะ ปุเพลอก็มิทัน เพราะไม่ค่อยได้มาค่ะ เบิ่งในดอกไม้ซ้อนนี่นะงามแต่แท้ต้นนี้นะ คอสมอสค่ะ ดอกดาวกระจายบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะอันนี้ นี่ดอกใหญ่งาม มาเด้อฝรั่งก็ดกค่ะปีนี้นะ ก็ต้องเว้าว่าดกค่ะ เฉพาะต้นนี้นะคะ มีเกี่ยวกับต้นอื่น <laughs> ต้นอื่นของผู้อื่นอาจละดกกว่านี้แต่ว่าสำหรับต้นนี้ถือว่าดกหลายๆพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า ปีก่อนๆได้กินมะสองมะนะคะ แต่ปีนี้ถือว่าดกเป็นปีแรกค่ะที่ดกหลายๆ เพื่อนบ้านก็ว่าว่าปกติไม่เคยเห็นมะมันเลยว่าซั่น ตกคักกะเบิ่งท้องฟ้าพ่อแม่พี่น้อง ท้องฟ้าแจ่มใสหลายๆค่ะมื้อนี้ สดชื่นแจ่มใสหลายๆก็เลยมาเอ็ดสวนเนี่ยค่ะ วันนี้สามีก็เอ็ดโฮมออฟฟิศค่ะ ก็เลยให้เรา ไปรับลูก คือโรงเรียนกับเฮือนไม่ไกลกันนะคะ เลยเพิ่นหากินกันเอง ไปรับลูกเด้อว่าไปเบิ่งโซนก่อน เฮือนก็ได้ท่าเครื่องเดียวค่ะ เพราะว่าต่อตอนนี้ห้างเต็ม เอ็ดห้างเต็มมัน เต็มเฮือนนกเลยค่ะ เต็มพิกัดแล้วค่ะตอนนี้เต็มห้างเลยค่ะ ย่างเลาะเบิ่งดอกไม้นำกันค่ะ แล้วพากันละ ไปขุดเอ็ดโซนค่ะ อันนี้มะหอม มีใน ปีนี้มีหลายไปเลยค่ะ ดอกอันนี้ ปีที่แล้วหลายกว่านี้ อ้างมาเด้ออีกค่ะ มะพร้าวปีนี้ไม่ได้กินพ่อแม่พี่น้อง มะพร้าวปีนี้ไม่ได้เลยจักหน่วย อันนี้ต้นแก่นตะวันพ่อแม่พี่น้อง มีคิดเลยว่าเพิ่นละสูงป่านนี้ เกือบ3 เมตรพ่อแม่พี่น้อง เกือบ3 เมตร เกือบ3 เมตร สูงนะ ปุครั้งแรกค่ะ พาเห็นอยู่ในอินเทอร์เน็ตมันต้นน้อยๆหนึ่งเด้อพ่อแม่พี่น้อง ประมาณเมตรกว่า ประมาณเมตรกว่า2 เมตรประมาณนี้แหละ อันนี้ผัด เบิ่งแหน่ ละ3 เมตร 1 2 3 เมตรกว่า สามีก็จนจ่มนะ บอกทำไมเธอมาปลูกเยอะขนาดนี้เพิ่นว่า มันรกไปหมดเลย บอกเอ้าเฮาก็มีจักปลูกเทื่อแรกเนาะ เฮาก็มีจักมันละใหญ่ปานนี้คำเบิ่งอยู่ในอินเทอร์เน็ตก็ไม่ได้ใหญ่ปานนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องอันนี้น่ะใหญ่พิลึกพิลั่นค่ะ <laughs> จักละเอียดเลยเนาะ ทางออกแบบมีทางแล้วเออมันลงโหซะก่อน อดไปซะก่อนว่ะ <laughs> เอาพ่อแม่พี่น้อง3 เมตรกว่าความสูงนะก็ว่าสูง เป็นป่าทึบไปเลยมองนี่นะ อันเว้าผ้าก็มีนะเพราะว่า ผ้าก็มีเคยปุจักเถอะเบิ่งนะ ผ้าสูง150 50กว่าๆ150กว่าๆอันนี้มัน สูงเกิน3 เมตรแล้วประมาณพี่น้องอันนะเบิ่งนะ สูงความสูงความใหญ่นะป๊าดโต สามีก็จ่มว่าซั่นโอ๊ยมันมาจ่มความไม่ได้แล้วบ่ค่อยก็มีเคยปุคือกันเธอแรกปุเธอแรกเนาะ ท่านรู้จักมันน่ะสูงและใหญ่ปานนี้เบิ่งนะ ใหญ่อีหลีเดะ สูงเนี่ย แก่นตะวันพ่อแม่พี่น้อง ที่ป้าเห็นอยู่ในอินเทอร์เน็ตมันละประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้และสูงประมาณนี้ หรือว่าประมาณนี้ค่ะ ที่เห็นนะแล้วก็ต้นน้อยๆแบบนี้แหละค่ะ อันนี้แบบต้นบักใหญ่อันนี้ล้มจะอัน ล้มนั่นเละระเนระนาดจะพายุครั้งที่แล้วค่ะ ลำต้นนะบักใหญ่บักใหญ่อีหลี ที่เห็นอินเทอร์เน็ตน่ะละประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ ที่พาเห็นนะอันนี้ผัดเบิ่งไง ลำต้นน่ะบักใหญ่ อันนี้ขนาดเราล้มเลยนี่ เบิ่งเนี่ยลำต้นนะผ้าก็มีจักเนาะ ทากหลายขนาด มองนี้มันหมคือปกติมันก็หลายอยู่แล้ว อันปีนี้ ไม่ได้เผลอเลยแทบไม่ได้เผลออันนั้นผ้าลงไม้ก็เริ่มขึ้นแล้วค่ะหอม เผลอแบบ กระเทียมลงไม้อีกค่ะ เฮ้ยอ่อนซ้อนมาอูบของเพิ่นบ้านเป็นหน่วย เป็นหน่วยแล้วเฮาหากระปุ ปุผิดยาม <laughs> สลัดตั้งแต่รุ่นแรกเอาออกหมดแล้วค่ะ อันนั้นรุ่นสองค่ะ ละปุ กาอีรุ่นสาม อันนี้ในผักซี่ค่ะ มองนี้เป็นดงผักซี่ทั้งหมดเลยพาเอาไปเก็บไว้ตั้งหลายปีนี้ได้ในหลายหลายเพื่อจะได้มาเอาเด้อ ตอนนี้พาตะอยู่ค่ะได้หลายเลย อันนี้น้ำมัน จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ แดงดีแดงลายแดงคักขนาดค่ะ โอ้ย อากาศดีดีฮ้อนฮ้อนวันนี้ อากาศดี มาแต่ง ไปหามา <laughs> เป็นหน่วยละแต่จักละใหญ่คือซัมเปอร์เพราะอันดอกเฮแล้วค่ะ ไปหามาสุกินี้ค่ะ แต่ไม่ได้ ก็เลยได้มาแต่งมา ได้มาสองต้นตายไปต้นนึง มาองุ่น มาองุ่น <laughs> แล้วได้กินย้อนไปเนาะ เบิ่งส่งคือเลยไม่ได้ค่ะ น้อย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  ไม่ได้กินซุกเอาไปดองนะคะเนาะ ธรรมชาติบ้านสวนพ่อแม่พี่น้อง มีความสุขหลายๆที่ได้มาค่ะ คันสามีมีหวางกับไม่ได้มา เมื่อวานก็อากาศดีดีแต่ก็มาไม่ได้ เราไปสัมมนาเมื่อวาน แต่วันนี้เราเอ็ดโฮมออฟฟิศก็เลยขอเรามา มองนั้นน่ะก็ห้างตัวต่อตอนนี้สร้างห้างเต็มแล้วค่ะ สร้างห้างเต็มเพื่อเลยตอนนี้ มองเห็นจากข้างนอกได้เลยค่ะ มองหูแล้วนะ ห้างล้นเลยค่ะ เพิ่นก็ท่าได้ซ้ำนี้ค่ะ มองนั้นเฮาเคยมีได้ยาน บ้านสวนค่ะ จักหกหญ้าหก <laughs> ไปเลยสมปี มะพร้ำไม่ได้กินเลยค่ะปีนี้ พายุมายอดหักแล้วก็ไม่ติดลุเลยค่ะไม่ติดลุเลย ทั้งสองต้นเลยค่ะ ทั้งสองต้น อันนี้ก็มะพร้ำคือกัน ติดหน่วยหนึ่งอันนี้ซื้อมาใหม่เพิ่นว่ามะพร้ำใหญ่ ขี้โตะ ไม่ใหญ่เลยค่ะหน่วยน้อยๆนะเห็นนะติดหน่วยหนึ่งค่ะ